กราบสวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับทีเด็ดบอลเต็งจารย์โต้งเช่นเคยนะ หรือว่าช่องทีเด็ดบอลเต็งล้มโต๊ะนะขออภัยนะครับ หรือว่าช่องทีเด็ดบอลเต็งจารย์โต้งล้มโต๊ะนะครับผม เมื่อคืนก็ได้ให้ทีเด็ดไป 3 คู่เช่นเคยนะ ซึ่งโหเราโดนยับยับเลยนะครับ เมื่อคืนนี่ เสียทุกคู่เลยนะครับผมเสียทุกคู่เลยนะครับแต่โหเมื่อคืนแมนยูถือว่า เล่นได้ยอดแย่มากเลยนะครับผมเล่นได้ยอดแย่มากเลยนะทำให้เราได้เสียตังค์ไปเต็มๆนะแพ้ 1-0 นะแมนยูนี่ นะครับ วันนี้อาจารย์โต้งก็มีทีเด็ดบอลเต็งมาฝากเช่นเคยนะครับผม มีทีเด็ดบอลเต็งมาฝากเช่นเคยนะ2คู่พอนะวันนี้อาจารย์โต้งให้2คู่พอนะครับ2คู่เน้นๆนะครับผม ก่อนจะไป ให้ทีเด็ดกันก็ขอขอบคุณเว็บดีๆจากเว็บ Hattrick 789 นะครับผมที่ทำให้อาจารย์โต้งมีเว็บดีๆเล่นนะครับผม เว็บนี้เป็นเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยแน่นอนนะครับผมไม่มีผ่านเอเย่นใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ตอนนี้ก็มีโปรนะครับ สมัคร 500 ฟรี 100 บาทนะครับผมสมัคร 1,000 แถมชุดกีฬาถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจจะ เข้าไปเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์โต้งก็เข้าไปได้นะครับผมเข้าไปได้นะครับนี่อาจารย์โต้งแทงบอลสดมาก็พอมีบวกมาบ้าง 3,000 นะครับผม โอเคนะครับผมโอเคนะใครสนใจจะ เล่นก็ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับผมอาจารย์โต้งจะวางลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับผม วางไว้ ใต้ลิงก์ไลน์ทุกคลิปนะครับ ก็ใครสนใจจะเข้ากลุ่มนำเล่นของทีเด็ดจารย์โต้งทีเด็ดจารย์เฉินนะมี2อาจารย์ เซียนบอลอยู่ในกลุ่มนะผมมีนำเล่นบาคาร่าซึ่งจะเป็นทางด้านของบังบอมนะผมบังบอมนำเล่นบาคาร่านะใครสนใจก็ แอดไลน์ไปได้เลยนะครับไปคุยกับแอดมินแล้วบอกว่าสนใจอยากเข้ากลุ่มนำเล่นบอลสดของ อาจารย์โต้งนะผมอาจารย์โต้งนะหรือโต้งโต้งนะผมโต้งโต้งนะ โอเคนะผมเราจะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะไม่รอช้านะผมทีเด็ดคืนนี้ก็บอลค่อนข้างจะน้อยนิดนึงนะผมบอลค่อนข้างจะน้อยนิดนึงนะครับ โอเคนะเราเข้าไป ดูทีมแรกกันเลยนะครับผมเข้าไปดูทีมแรกกันเลยดีกว่านะ ทีมแรกผมจะให้ไปที่ บีย่าเล อันนะผมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลอันบายาโดลิดนะโอเคนะผมซึ่งอันดับ 6 เจออันดับ 20 นะครับผม คู่นี้จะเป็น ฟันธงต่อบีย่าเลอันฝันดีนะผมไม่รู้ว่าฝันดีจริงหรือเปล่านะคนแทงนี่ก็อาจารย์โต้งก็แทงไปหลายบาทอยู่นะครับวันนี้ก็มาดูกันได้เลยนะ ก็ไปดู 5 นัดล่าสุดที่เจอกันมาก่อนนะครับผมบียาเลอันนี่จะพ่ายให้กับ แค่ครั้งเดียวนะครับผมบอลจะออกเสมอมากกว่านะผมบอลจะออกเสมอมากกว่าแต่คืนนี้ผมว่าบียาเลอันน่าจะมานะผมน่าจะมาแน่นะ เดี๋ยวไปดู 5 นัดล่าสุดกันเลยดีกว่านะผม 5 นัดล่าสุด ของบียาเลอันนะโอ้เพิ่งบุกไปแพ้ คาราบักมานะผมซึ่งเป็นบอล UCL เอ้ยขออภัยนะครับ ซึ่งบุกไปชนะ คาราบักมานะครับ3-1นะครับผมโอ้โหถือว่าผลงานตอนนี้ของบียาเลอันถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะ ชนะ 4 เสมอ 1 นะครับผมรวมทุกรายการนะครับผม เดี๋ยวไปดู 5 นัดล่าสุดของ การเตะในบ้านนะผมโอ้โหเตะในบ้านนี่ถือว่าดูดีเลยนะ ชนะมา 5 นัดรวดเลยนะผมตั้งแต่เตะมานี่ โห ถือว่าผลงาน สุดยอดเลยนะผมค่อนข้างสุดยอดเลยนะครับ ถือว่าสุดจริงๆนะบียาเลอันนี่โหถือว่าใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวไปดู 5 นัดล่าสุดของ บายาโดลิดกันบ้างนะครับผมโอ้โหเพิ่งเปิดบ้านแพ้อาราเบสมานะครับ 2-0 นะ ซึ่งผลงานตอนนี้ก็คงไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่นะครับ 5 นัดล่าสุดนะ เดี๋ยวดู 5 นัดล่าสุดนะ โอ้ผลงานถือว่าค่อนข้างแย่นะครับ ช่วงนี้ของ บายาโดลิดนะครับผมถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเข้าฟอร์มนะครับช่วงนี้ โอเคนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวไปดู ไอ้นี่กันเลยดีกว่า การเยือนของ บายาโดลิดกันบ้างนะครับผมบายาโดลิดนะ โอ้โห ถือว่าเยือนนี้ก็ ไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะผมไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะ ส่วนมากเขาจะ ไม่ค่อยมีแต้มกลับนะครับ มีแต้มแค่2แมตช์เองนะครับ ซึ่งแมตช์ที่แล้วนะ ไปเยือน ฮูเอสกานะผมฮูเอสกานะ โอ้โห ถือว่าผลงานตอนนี้ตกต่ำมากเลยนะ ย่ำแย่จริงๆนะของ บายาโดลิดนะครับผม โอเค มาดูการเปิดตลาดกันบ้างนะครับ เปิดตลาดนี่เขาจะให้ไปที่ บายาโดลิดนะผม บายาโดลิดนี่เปิดตลาดมาที่ 7 แข่ง 7 นัดนะ เปิดตลาดมา 7 นัดนี่ ทีมต่อ 2 เลยนะครับผม เปอร์เซ็นต์นี่ 57% นะผมวันนี้ที่เขาจะได้รับนะ แต่ผมยังเชื่อใจ บียาเลอัตนะครับผมบียาเลอัตน่าจะชัวร์กว่านะ ผมว่าอาจจะจบสกอร์ชัวร์กว่านะผม ซึ่งเปอร์เซ็นต์นี่ ผมคิดว่าน่าจะไปทางด้าน ไอ้นี่มากกว่านะผม บายาโดลิดนะ เปอร์เซ็นต์เข้าไปทางนู้นมากกว่านะผมมาดูตารางคะแนนตอนนี้กันเลยดีกว่านะ ซึ่งตอนนี้เรอัลโซเซดัดนะ โซเซดัดนะ โซเซียดัดนะ ขึ้นอยู่อันดับ1อยู่ครับ โอ้ซึ่งเรอัลมาดริดนี่แข่งน้อยกว่าครั้งหนึ่งนะครับผม ตามอยู่1แต้มเองนะครับผม ซึ่งเป็นอันดับ2นะ แต่บียาเลอัดนี่อยู่อันดับ6นะครับผม แต่บายาโดลิดนี่อยู่อันดับท้ายเลยนะครับผม แต่ผมคิดว่า บียาเลอัด น่าจะคมกว่านะผมน่าจะคมกว่านะ ซึ่งโอ้โห วันนี้เราต้องมาช่วยกันลุ้นนะผมเพราะว่าอาจารย์โต้งนี่ถือว่าแทงหนักเลยนะครับต้องเอาทุนคืนก่อนนะเมื่อคืนโดนไปเยอะนะโดนไปหลายบาทเลยนะผมซึ่งแมนยูนี่เล่นหมาไม่แดกเลยนะ แหมโอ้โหผม นี่หัวร้อนเลยนะหัวร้อนเลยนั่งดูยังหัวร้อนนะผมใครที่แทงตามอาจารย์โต้งนี่ คงจะหัวร้อนตามๆกันนะ โอเคนะครับผมไปดูอีกคู่ หนึ่งกันเลยดีกว่านะผมไปดูอีกคู่หนึ่งกันเลยดีกว่า อาจารย์โต้งจะให้ไปที่บาก้านะผมคู่นี้บาก้านะผมอาจารย์โต้ง ให้ต่ำไปนะผมให้ต่ำไปนะอาจารย์โต้งให้ต่ำไปนะครับผม ซึ่งบาก้านี่ต่อไป1จุด ลูกจุดครึ่งนะครับผม ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมโอเคนะเขาฟันธงรองนะผมเก่าจริงนะผมว่าเก่าจริงเหมือนกันจะเปิดบาก้านี่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ฟามาริเคานะฟามาริเคานะผมซึ่งอยู่อันดับ13นะผมเดี๋ยวไปดูสถิติการพบกันระหว่าง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะซึ่ง ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมโอ้โหคู่นี้นี่ถือว่าเสมอกันมาตลอดนะผมซึ่งบาก้านี่ก็ชนะไม่ค่อยขาดนะแข่งกัน3ครั้งนะผมบาก้าก็ยังชนะไม่ขาดนะชนะแค่ 2-1 นะครับผม โอเคนะครับผมก็ไปดู5นัดล่าสุดของแต่ละทีมกันเลยนะไปดู5นัดล่าสุดของแต่ละทีมกันเลยนะครับผมโอ้โหบาก้านี่เพิ่ง ไปชนะ ยูฟ่ามานะผมบอลยูฟ่านะมา 2-1 นะครับผม มา 2-1 นี่ถือว่า อาจารย์โต้งก็ได้ให้ไปนะงวดที่แล้วก็ได้ครึ่งนะผมได้ครึ่งนะ ก็บาก้านี่ก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะช่วงนี้ก็ชนะรวดเลยนะผม5นัดรวดนี่ที่ เขาออกไป เยือนหรือว่าเตะในบ้านนี่เขาก็ชนะหมดเลยนะครับผมโอเคนะไปดู5นัด ล่าสุดนะที่เตะในบ้านนะผมโอ้โหบาก้านี่ก็ชนะ3เสมอ1นะ แพ้1นะครับผมโอเคโหถือว่าเป็นไอ้นี่ที่สวยมากเลยนะ ของทีมบาก้านะนัดต่อไปนี่จะ ไปเยือนเลสเตอร์นะหรือว่าจิ้งจอกสยามของไทยเรานั่นเองนะครับผมเป็นบอลยูฟ่านะครับวันที่ 6นะวันที่ 6 ที่จะถึงนี่แหละครับ โอเคนะไปดู5นัดล่าสุดของ ฟามาริเคากันบ้างนะฟามาริเคานะโหเตะ ในบ้านนี่เขาเสมอนะแบ่งแต้มส่วนมากจะแบ่งแต้มนะแพ้แค่นัดเดียวนะแพ้เบนฟิก้านะผมแพ้เบนฟิก้าถึง 5-1 เลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวไปดู เอ้ยเดี๋ยวขออภัยนะครับอาจารย์โต้งได้ให้คู่นี้ไปหรือเปล่านะ อาจารย์โต้งต้องดูก่อนอีกทีนะโอเคครับใช่ครับ ใช่นะอาจารย์โต้งให้ทีมนี้ไปนะครับผม โอเคนะ5นัดล่าสุด ของทีมมา ฟามาลิเคานะขออภัยกันด้วยนะครับผมมันอาจจะอ่านยากนิดนึงนะผมอาจารย์โต้งก็ เพิ่ง มา ดูทีมนี้ครับเพิ่งให้สเต็ป บอลน้อยครับวันนี้บอลมันน้อยจริงๆนะ โอเคนะการเยือนของเขานี่ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะฟามาริเขานี่โอ้โหชนะ3เสมอ2นี่ถือว่าสุดยอดนะครับผมผลงานตอนนี้ของเขาถือว่าสุดยอดมากเลยนะ เปิดตลาดมานี่โอ้โหชนะ3แพ้2โอ้โหถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ โอ้ไปดูครับ ต่อไปนะ ฟามาริคาวนี่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ มาริติโมครับมาริติโมนะโอเคนะผมไปดู เปอร์เซ็นต์กันดีกว่าโอ้โหเปอร์เซ็นต์นี่ฟามาริคาวนี่ดูดีกว่าเห็นนะครับ 60% ต่อ 40 นะ โหผมว่ามันต้องน่าจะต้านไหวนะผมน่าจะออกต่ำแน่นอนนะบอลคู่นี้นะ ตารางคะแนนตอนนี้ก็โอ้บาก้าอยู่อันดับ 6 นะครับผมซึ่งมีอยู่ 9 คะแนนนะแข่งมา 5 นัดนะผมโอ้โห ถือว่าใช้ได้นะครับ 2 ทีมนี้ถือว่าสูสีนะเพราะว่าสถิติการพบกันนี่ถือว่าสูสีมากเลยนะครับผม โอเคนะครับใครสนใจที่จะตามอาจารย์โต้งก็ตามกันได้นะครับผมอาจารย์โต้งยังมีแนวทางบอลเต็งอีก 6 คู่นะครับซึ่งจะอยู่ในกลุ่มนำเล่นนะครับผมใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มนำเล่นของอาจารย์โต้งก็ไปสมัคร เว็บ Hattrick789 กันได้เลยนะครับผมก็ สมัครเสร็จแล้วก็บอกแอดมินว่าอยากเข้ากลุ่มนำเล่นฟุตบอลเต็งของจารย์โต้งจารย์เฉินนะจะมีกลุ่มอยู่แล้วนะครับพานำเล่นบอลสด แล้วก็บอลเต็งก็มีให้แทงนะผมใครสนใจจะตามทีเด็ดจารย์โต้งก็ตามกันได้เลยนะครับไม่ชอบก็สวนไปเลยนะ แต่ผมว่า ใครสวนถือว่าพลาดนะครับผมเพราะว่า2 วันที่ผ่านมานี่อาจารย์โต้งนี่ถือว่าให้บอลพลาดมาหลายคู่แล้วนะผมแต่ไม่เป็นไรนะเราจะมาแก้ตัวกันคืนนี้นะ โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องลาทุกคนกันไปก่อนนะ ก็คงต้องลาทุกคนกันไปก่อนนะเพราะว่าอาจารย์โต้งยังมีอะไรทำอีกเยอะแยะนะเพราะว่าวันนี้อาจารย์โต้งจะไปกินเหล้านะผม โอเคนะครับโอเคนะ โอเควันนี้ก็ต้องลาทุกคนกันไปก่อนนะครับกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับต้องลาทุกคนกันไปแล้วนะ บ๊ายบายครับทุกคน โอเคนะ